ตอนที่สามสิบเก้า กับแกล้ม ไม่ง่ายนักกว่าจะใจกว้างสัตย์ซื่ออย่างคนโบราณ แต่ไม่นาน สีเฟิ่งเหนียนก็แทบอยากตบปากตนเองสักสองฉาด บุรุษฉกรรจ์พาเด็กหญิงมาด้วยช่างไม่เป็นเรื่องโดยแท้ พาเด็กกำพร้าติดมาด้วย นางหิวแล้วก็ไม่พูดจา เอาแต่กระพริบตาปริบๆมองสีเฟิ่งเหนียนด้วยแววตาน่าเวทนา นั่งม้าจนบั้นท้ายน้อยๆเจ็บระบม นางก็ไม่ร้องงองแง หันมามองสีเฟิ่งเหนียนอีกเช่นกันแต่น้ำตาคลอเบ้า จูงม้าเดินพร้อมกัน นางต้องหิ้วถุงเงินหนักอึ้ง ซึ่งหาที่จ่ายออกสักตำลึงสองตำลึงก็ไม่ได้ จนมือน้อยบวมแดง ทำหลุดมือตกพื้น ก็เก็บขึ้นมาเงียบๆ หิ้วไม่ไหวก็แบกไว้บนบ่าอ่อนนุ่ม คนล้มขมำก็ไม่ร้องว่าเจ็บแต่ลุกขึ้นแบกไปล้มไป เป็นเช่นนี้ ในหนึ่งวันทั้งคู่จะเดินทางได้สักเท่าใด อีกประการ หากสีเฟิ่งเหนียนเดินทางเพียงลำพัง ตกดึกยังนอนค้างอ้างแรมกลางแจ้งกับม้าเร็วได้ แต่มีเถามันอู่แล้ว สีเฟิ่งเหนียนต้องนำเสื้อผ้าออกมาสองตัว ตัวแรกให้นางรองนอน อีกตัวห่มให้ ที่สำคัญคือเด็กคนนี้นอนดิ้น มักถีบเตะเปะปะ หากไม่ใช่สีเฟิ่งเหนียนต้องหล่อเลี้ยงกระบี่เหินทุกหนึ่งชั่วยาม ไม่แน่เด็กคนนี้เพียงคืนเดียวก็หนาวตายแล้ว หลายวันต่อมา สีเฟิ่งเหนียนทนความดื้อดึงของนางไม่ไหว ได้แต่ปล่อยให้นางซุกในอ้อมกอดตอนกลางดึก ต่อกรกับเซี่ยหลิงจอมมารยังไม่อึดอัดคับข้องถึงเพียงนี้ ดังนั้น สีเฟิ่งเหนียนดังปลดภาระหนักอึ้ง เมื่อเห็นหอแขวนกระบี่ที่ตั้งบนกำแพงเมืองเฟยหู เมืองตอนกลางของหลงเยาโจว เพิ่งทราบว่า ในวัยเด็กสีเฟิ่งเหนียนมักจับข้อเท้าน้องชายเหวี่ยงโยนเข้าไปในกองหิมะ ไม่ก็เล่นปักต้นหอมกับพี่สาว หวงมันเอ๋อชื่นชอบที่สุด ทุกครั้งที่พี่ชายดึงเขาออกจากกองหิมะ มักยิ้มเซ่อซ่าหน้าบาน สามคนพี่น้องสนุกไม่เหนื่อยล้า มีเพียงสีไว้สงพี่รอง ยืนตามลำพังไกลออกไป มองอย่างดูดาย นางเป็นผู้ใหญ่เกินอายุ คาดว่าดูแคลนการเล่นอย่างเด็กๆประเภทนี้ แต่บางครั้งยังเล่นสงครามหิมะกันบ้าง มีข้อแม้ว่า สีเฟิ่งเหนียนต้องช่วยเล่นงานสีจือหูและสีหลงเซียง ส่วนหวงมันเอ๋อถูกพี่ชายกำชับว่าห้ามใช้แรง ทุกครั้งทั้งคู่จึงพ่ายแพ้ย่อยยับ ตอนนี้สีเว่ยสงพออกพอใจยิ่ง เชิดคางขึ้น ตบปัดมือทำหน้าเย็นชาแต่มุมปากหยักโค้ง กล่าวว่าจะไปอ่านตำราพี่ชัยหยุดแล้ว จนนางจากไปแล้ว สีเฟิ่งเหนียนค่อยสบตายิ้มกับสีจือหู ทุกประการล้วนไม่ต้องเอ่ยคำ ส่วนหวงมันเอ๋อที่ถูกอัด ยังสำราญใจกว่าคนอัด คนพลอยยิ้มเซ่อซ่าไม่รู้เรื่องราวไปกับพี่ชายพี่สาวด้วย ตั้งแต่ออกจากเมืองหลิวเซีย สีเฟิ่งเหนียนมักใจลอย บางครั้งนั่งยองริมทางหลวงที่ขยายให้กว้างขึ้น บางทีก็ทอดตามองไกลไปยังสถานีพักม้าสร้างใหม่ หรือยืนขึ้นบนที่สูง มองที่รกร้างหนึ่งอาชาห่อเหยียดได้ ถึงขั้นพบทะเลสาบไร้น้ำที่ใช้กลไกทดน้ำนั้นก็ชะงักฝีเท้า เถามันโอถึงอย่างไรก็เป็นเด็กหญิงอายุหกเจ็ดขวบ ไม่ร่ำไห้แทบตายเพราะการตายของบิดามารดาก็นับว่าไม่ง่ายดายแล้ว แต่นางอ่านใจคนออก เห็นความยินดีโกรธสุขเศร้าที่ซ่อนแฝงอำพรางใต้ความมืดมน นางรู้ดีว่าผู้ใดเจตนาร้าย ผู้ใดใบหน้าเย็นชาแต่ในใจกลับอบอุ่น อยู่กับคนเลวที่เปลี่ยนหน้ากากแผ่นใหม่แล้วทั้งวันทั้งคืนมาถึงนอกเมืองเฟยหู ถึงกับเห็นความสุขยินดีจากใจของคนผู้นี้เป็นครั้งแรก ทำให้นางรู้สึกอบอุ่นไปด้วยโดยไม่รู้ตัว ใกล้ถึงประตูเมืองหนึ่งจูงมาอีกมือจูงเด็กหญิง เดินไปทางประตูเมือง มือของเด็กน้อยบวมแดงราวมันโถ หลังตุ่มน้ำถูกเขาเจาะออกอย่างระวังแล้ว สิบมีแปดเก้าย่อมกลายเป็นหนังด้าน สีเฟิ่งเหนียนไม่หาเรื่องเด็กหญิงที่มีชีวิตล้มลุกคลุกคลานอีก แขวนถุงใส่เงินบนหลังม้า เห็นขบวนม้าห่อตะบึงออกจากเมืองจึงรีบดึงม้าหลบด้านข้าง บุรุษหนุ่มหัวขบวนคลุมไหล่ด้วยผ้าคลุมขนเตียวราคาแพง สีหน้าเย็นชาเย่อหยิ่ง ทหารม้าหกนายด้านหลังล้วนสวมเกราะเบาพกดาบมัง สะพายธนูวิจิตรประณีต หลังม้าพาดถุงจุลูกธนูอัดแน่น สีเฟิ่งเหนียนเห็นขนนกตรงปลายเสียหายไปบ้างแต่ไม่ถึงกับส่งผลต่อความแม่นยำ ทั้งไม่ใช่ชนชั้นหรูหราฟุ่มเฟือยและไม่ใช่แขวนประดับเพื่อความสวยงามเด็ดขาด จึงมองลูกหลานแม่ทัพเปยหมั่งผู้นี้สูงขึ้น ยามรักษาการประตูเมืองที่จับจ้องราษฎรทั่วไปยังจับผิดหาเรื่อง รีบค้อมตัวงอเข่า ยิ้มประเหลาะมองส่งจากไป ในรอยยิ้มไม่ได้แฝงแววเยาะหยันอิจฉา มีเพียงความเคารพยำเกรง ทหารยามประตูเมืองสายตาดุดันชั่วร้ายตรวจสอบหลักฐานเดินทาง เมื่อเห็นม้าเลวไม่ควรค่าให้เอ่ยถึงของสีเฟิ่งเหนียน ก็ไม่คิดขูดรีด ปล่อยให้ผ่านทางไปอย่างใจกว้าง ย่ำเดินผ่านช่องประตูกำแพงเมืองที่มืดครึ้มเย็นชา สีเฟิ่งเหนียนเงยหน้ามองก่อนยิ้มยิ้ม ไม่ทราบว่า แม่นางเฮอเฮอเป็นหรือตาย นางจะเกาะติดบนช่องประตูกำแพงเมืองโจมตีตนอีกได้อย่างไร ตอนนั้น สีเฟิ่งเหนียนนอกจากกัดกุ้มโมโหแล้ว ยังรู้สึกรอคอยและซาบซึ้งอย่างคนโรคจิต ตอนนั้นมีหลี่ฉุนกังเซียนพุทธะอยู่ข้างกาย สีเฟิ่งเหนียนไม่มีโอกาสสำแดงฝีมือ มีเพียงแม่นางเฮอเฮอที่แต่ไรมาไม่เห็นสำคัญสิบยอดฝีมือในใต้หล้าและเทพเซียนปฐพี คิดสังหารใครก็เกาะติดดังฝีในกระดูก จึงไม่ต่างจากคอยกระตุ้นให้สีเฟิ่งเหนียนได้ฝึกมือ เพียงทว่า จนถึงบัดนี้เขายังคิดไม่กระจ่าง นางลงมืออำมหิตในบึงอ้อ เหตุใดสุดท้ายแล้วกลับแบกรับเคราะห์ดูดซับชะตาสายนั้นไว้แทนเขา ลอดผ่านช่องประตูเมือง สีเฟิ่งเหนียนเยาะหยันตนเอง หรือว่าตนไร้คุณธรรมไร้น้ำใจจนเกินไป ถึงไม่เข้าใจความคิดละเอียดอ่อนของสตรีมีสีสันเหล่านั้น เลือกโรงเตี๊ยมมุมตะวันออกเฉียงเหนือของตลาดเมืองเฟยหู ส่วนมากเป็นผู้อพยพสมัยชุนชิวรวมตัวพักอาศัยแถวนั้น ราชวงศ์เปยหมั่งแบ่งเหนือใต้ชัดเจน กระโจมหลวงเหนือ ขุนนางราชสำนักใต้ เป็นเพียงตัวอย่างเด่นชัดสุด ดินแดนกว้างใหญ่แห่งนี้ มากมีด้วยปาฏิหาริย์ บนเส้นทางขุนนาง นักศึกษาก็เข้ารับราชการได้ในวันเดียว ตอนแรกเกิดเหตุการณ์ไม่มั่นคงอย่างยากหลีกเลี่ยง ชนชั้นสูงเปยมังก่อคดีนองเลือดน่าอนาถหลายคดี สังหารคนนอกเผ่าตามอำเภอใจ ถึงขั้นอยู่ดีไม่ว่าดีก็สังหารหลายสิบหลายร้อยคน แต่ต่อมา กฎข้อบังคับของฮ่องเต้หญิงเปยมังสั่งการถึงทุกหย่อมหญ้า ระหว่างนั้น ลูกหลานสกุลเยียลี่และมู่หลงสิ้นชีพไปสิบกว่าราย ลงโทษริบบรรดาศักดิ์ขุนนางมากอำนาจบารมีในราชสำนักไปหลายคน ฮ่องเต้หญิงทรงปกครองทางเหนือด้วยข้อมือเหล็กอย่างที่เคยเป็นมา ทรงปลอบประโลมราชสำนักใต้อย่างอ่อนโยน ยากพบเห็นราวแม่โคเลียลูกโคถึงสร้างสถานการณ์มั่นคงอย่างทุกวันนี้ได้ บุตรหลานรุ่นที่สองของราษฎรรออพยพสมัยชุนชิว ต่างเริ่มแสดงตนว่าเป็นราษฎรเปยมัง สำนึกในพระมหากรุณาต่อฮ่องเต้หญิงผู้ทรงพระปรีชาองอาจห้าวหาญ ฮ่องเต้หญิงทรงใช้เวลาสองปี ประพาสพื้นที่ในปกครองทุกตารางนิ้ว ไม่ว่าเสด็จไปที่ใด โดยเฉพาะเมืองใหญ่อำเภอสำคัญ ล้วนเป็นราษฎรมืดฟ้ามัวดินคุกเข่ารอรับเสด็จ ฮ่องเต้องค์ก่อนของราชวงศ์หลี่หยางทรงรวบแคว้นแห่งชุนชิวเป็นหนึ่ง หลังฮ่องเต้องค์ใหม่ครองราชย์เคยเสด็จไปแปดแคว้นเก่าหรือไม่ เคยเสด็จมาเป่ยเหลียงหรือไม่ สีเฟิ่งเหนียนวางถุงในห้อง ของสำคัญพกติดตัว ไม่กังวลว่าจะถูกขโมย กลับเป็นเด็กหญิงคอยเฝ้าอยู่ข้างถุงใส่เงินไว้จนเต็ม ไม่ยอมไปกินข้าว คงเพราะทั้งหิวทั้งแบกอย่างยากลำบากมาตลอดทาง ทรมานจนเกิดความผูกพันแล้ว หากอันตรธานหายไป นางคงเสียใจตาย สีเฟิ่งเหนียนยิ้มไม่ได้ร่ำไห้ไม่ออก เด็กโง่ หากถูกขโมย เจ้าใหญ่ไม่ใช่สบายแล้ว ไปกินข้าว ท้องเจ้าร้องโคลกคลากมาครึ่งค่อนวัน มิใช่ท่วงทำนองเพลงเสียหน่อย ข้าไม่อยากฟัง เด็กหญิงทำหน้าจริงจัง ราวกับว่าหากถูกขโมยแล้วข้าไม่รับผิดชอบด้วย สีเฟิ่งเหนียนยิ้มเอ่ยเยาว่า วางใจได้ ถูกขโมยไปจริงก็ไม่เกี่ยวกับเจ้า แต่ข้าจะนำตั๋วแลกเงินไปแลกเศษเงินหนักเท่ากันมาให้เจ้าแบกต่อไป เด็กหญิงที่แต่ไรมามีระเบียบวินัย หลังมั่นใจว่าคนเลวที่ไม่นับว่าเลวนักไม่ได้ล้อเล่นแล้ว ก็สะอื้นฮักน้ำตาแทบร่วง หากเพียงเท่านี้สีเฟิ่งเหนียนก็ใจอ่อน ก็ดูแคลนความไร้น้ำใจของซื่อจื่อเตี้ยนเซี่ยเกินไปแล้ว จึงเอ่ยเพียงสองคำ กินข้าว เถามันโอตามอยู่ข้างหลัง เอ่ยขู่อย่างขี้ขลาด ข้าไม่ร้องเพลงให้ท่านฟังแล้ว สีเฟิ่งเหนียนไม่แม้แต่จะหันหน้า เอ่ยว่า ได้สิ เดิมคิดแผ่เมตตาครั้งใหญ่ให้ข้าวเจ้าหนึ่งชาม คราวนี้หักเหลือครึ่งชาม และห้ามเจ้ากินกับข้าว เถามันอู่รีบเอ่ยว่า เช่นนั้น พรุ่งนี้ข้าจะไม่ร้องให้ท่านฟังอีก มุมปากสีเฟิ่งเหนียนปรากฏรอยยิ้มอบอุ่น แววตาอ่อนโยน แต่ไม่เปล่งซุ้มเสียง เด็กหญิงลอบลิงโลด เนื่องเพราะแม้ไม่เห็นใบหน้าเขา แต่รู้ว่าเขากำลังยิ้ม หลังนั่งลงแล้ว สีเฟิ่งเหนียนสั่งอาหารคาวหนึ่งอย่าง ผักสามอย่าง ข้าวสองชาม เถามันโอได้รับการอบรมสั่งสอนมาดียิ่ง ยามกินไม่พูดคุย ยามนอนไม่เอ่ยคำ เปี่ยมท่าทีแห่งกุลสตรีอย่างยิ่ง น่าเสียดาย ไม่ใช่เด็กหน้าตาดี เติบใหญ่แล้วอย่างมากก็เป็นระดับกลาง คงเพราะคลับคล้ายเถาเฉียนจื้อผู้เป็นบิดามากกว่า ไม่ได้เขาความงามจากมารดา อาหารคาวเพียงจานเดียวบนโต๊ะคือปลาอูหลี่ วิธีปรุงเรียบง่าย หลังล้างโคลนออกแล้วก็ผ่าท้อง ใส่พริกไทยไม่ถึงครึ่งตำลึง และกระเทียมสามสี่เม็ดใหญ่เข้าไปในท้อง ต้มพร้อมถั่วเหลือง ใกล้สุกใส่หัวไชเท้าหั่นขนาดหัวเท่าแม่มือลงไป โรยต้นหอมก่อนยกขึ้นโต๊ะ อาหารผักสามอย่างมีน้ำแกงหนึ่งอย่าง ใช้กิ่งไม้ห้าชนิดต้มเป็นน้ำแกงสมุนไพร สีเฟื่องเหนียนแยกแยะออกเพียงหม่อน ไหว หลิ่ว และท้อสี่ชนิด อาหารมื้อนี้เพียงสิบสี่เหวิน เรียกได้ว่าของดีราคาถูก เพิ่งทราบว่า พันเหวินเท่ากับหนึ่งตำลึงเงิน อาหารโต๊ะนี้หากชาวบ้านทั่วไปคิดเข้าร้านเพื่อรับประทานอาหาร ย่อมจ่ายไหวแน่นอน ทำให้สีเฟื่องเหนียน ซึ่งมองราคาอาหารทั้งหมดบนซี่ไผ่ตรงโต๊ะ เสมือนตกอยู่ในภวังค์ นี่คือสิ่งที่จิตใจประชามุ่งหวัง ชนชั้นมีชื่อสำนักหรูในแต่ละยุคสมัย ปากเปียกปากแฉะทูลเตือนให้ฟังเสียงราษฎร เพียงแต่มีสักกี่คนยินดีลดตัวทูลเรื่องจู้จี้จุกจิกอย่างข้าวปลาอาหาร คาดว่าฮ่องเต้ย่อมทรงไม่อยากฟัง ถกเรื่องนี้กับคนนางสำคัญ เหมือนเจ้าของแผงผักถกกับชาวนา แพร่สะพัดจากห้องตำราตำหนักจินหลวนออกไป ไหนเลยไม่ใช่ถูกปัญญาชนทั่วล่าหัวรอกขำตายทั้งเป็น สีเฟิ่งเหนียนมองเถามันอู่ที่ก้มหน้าก้มตากินข้าวปลาดหนึ่ง นางเดิมทีคิดคีบเนื้อปลาอูหลี่ที่ส่งกลิ่นหอมเตะจมูก แต่หลังจากเห็นสายตาของคนเลวตรงหน้า ก็หดตะเกียบกลับไปเงียบๆ สีเฟิ่งเหนียนคีบเนื้อปลาขาวนุ่มให้นาง เอ่ยเสียงเรียบ ต่อไปคีบเอง นางเงยหน้าอมยิ้ม สีเฟิ่งเหนียนยิ้มเอ่ยว่า เถาจือ มีศักดิ์ศรีหน่อยได้หรือไม่ แค่เนื้อปลาตะเกียบเดียวก็ถูกซื้อตัวแล้วหรือ ในที่สาธารณะ เขาตกลงกับนางแล้วว่าจะเรียกนางว่าเถาจือชื่อใหม่ของนาง แรกๆเด็กหญิงต่อต้านด้วยการนิ่งเงียบ สีเฟิ่งเหนียนจึงใจแข็งไม่ให้นางขี่ม้าแต่ให้นางเดินเท้า ให้นางแบกถุงเงินครึ่งวัน ต่อมา นางยอมรับไกลๆพยักหน้าเมื่อเขาเรียกอีกคำว่าเถาจือ สีเฟิ่งเหนียนถึงอุ้มนางขึ้นบนหลังม้าเดินหน้าต่อไป เด็กหญิงที่เจ็บปวดร้อนแปรปราบตรงหัวไหล่กัดริมฝีปากสะอึกสะอื้นอยู่เป็นนาน สีเฟิ่งเหนียนกินข้าวค่อนข้างเร็ว เหลือกับข้าวที่คำนวณไว้เรียบร้อยให้เถามันอู่ จากนั้น รออย่างมีน้ำอดน้ำทนให้นางเคี้ยวละเอียดเชื่องช้าทีละนิดเติมท้องให้อิ่ม เขาเอนพิงขอบหน้าต่าง มองไปทางตลาด นับจำนวนร้านข้าวสารร้านผ้าโรงรับจำนำเด็กหญิงกินหมดเกลี้ยงไม่เหลือแม้แต่น้อยแล้วก็กล่าวว่าเสร็จแล้ว สีเฟิ่งเหนียนถึงดึงสติกลับมา ไม่รีบร้อนลุกขึ้น สั่งน้ำชากาหนึ่งจากเสี่ยวเออ ทำเอาเถ้าแก่โรงเตี๊ยมที่นั่งหลังโต๊ะเสมียนยิ้มหน้าบาน ชาหนึ่งกาใช่ว่าได้กำไรกำไรนัก เพียงแต่ดูมาดคุณชาย เด่นชัด ว่าคงใช้จ่ายเงินไม่น้อยในโรงเตี๊ยม สิ่งที่เรียกว่าน้ำเอื่อยไหลนาน ทำการค้ากำไรน้อยหวังรวยในคืนเดียวไม่ได้ ต้องอาศัยลาภลอยเล็กน้อยเหล่านี้ เสี่ยวเอ้อรู้ความคิดเถ้าแก่ดี จึงยิ้มอย่างกระตือรือร้นยามยกส่งน้ำชาให้ สีเฟิ่งเหนียนดื่มชาแล้วก็เอ่ยเสียงเบา เคาะคานทอง เถามันอู่ก็ปิดปากกระทบฟันสามสิบหกครั้งแต่โดยดี ลั่นกองฟ้า เด็กหญิงยกมือขึ้นเคาะขมับเบาๆสิบแปดครั้ง หลังหน้า เด็กหญิงที่นั่งหลังตรงหลับตาลง ถูฝ่ามือจนอุ่นร้อน ห้านิ้วแนบติดกัน แนบฝ่ามือแต่ละข้างลงบนสองแก้ม ให้นิ้วก้อยแตะปีกจมูก ดันนิ้วและฝ่ามือขึ้นเลยหว่างคิ้วไปถึงขอบหน้าผาก จากนั้น เลื่อนสองมือไปสองขมับ ลากลงช้าๆถึงโหนกแก้มถึงหยุด ทำซ้ำหกครั้ง สีเฟื่องเหนียนดื่มชาหมดหนึ่งจอก เถามันโอก็ทำสามท่าถูกต้องตามกฎเกณฑ์เสร็จสิ้น สีเฟื่องเหนียนชำนาญการแบ่งสมาธิ ไม่เช่นนั้นคงไม่กล้ากวัดแกว่งดาบต่อหน้าใบหน้าจิ้งจอกขาว รอจนเด็กหญิงทำตามวิธีบำรุงสุขภาพตามหลักเต๋าเสร็จแล้ว ทางหนึ่งมองสภาพตลาดร้านรวง ทางหนึ่งใคร่ครวญเรื่องในใจ ในจวนเป่ยเหลียงอ๋อง ไม่ว่าพวกสายลับในเป่ยหมั่งทั้งยังอยู่และตายแล้ว ส่งข่าวข่าวโลหิตมามากเท่าใด ก็เห็นเพียงแค่ตัวอักษรและตัวเลขยินยเยือก คูเมืองกำแพงเมืองจัดวางอย่างไร ม้าศึกเพิ่มขึ้นลดลงอย่างไร และรายละเอียดปลีกย่อยตรงหน้า หลี่อี้ซันเมธีแผ่นดินกล่าวว่า ทางที่ดีสีเฟื่องเหนียนสมควรเดินทางไปเองสักเที่ยว ที่ปรึกษาแห่งเปยเหลียง ผู้วาดธรณีเป็นแดนกักกังตนเองยี่สิบปี เห็นซื่อจื่อเตี้ยนเซี่ยไม่ต่างจากเลือดเนื้อเชื้อไขตนเอง หลี่อี้ซันเห็นด้วยที่สีเฟิ่งเหนียนจะเดินทางรอนแรมในเปยหมั่ง ลุ่มลึกสง่างามอย่างหลี่อี้ซันถึงกับสบถว่า วินยูชนไม่ยืนใต้กำแพงอันตราย บานดามันเถอะ ต่อไปเปยเหลียงยังต้องการเปยเหลียงอ๋องผายลมอันใด เห็นได้ถึงความระแวดระวังของเขาต่อเปยหมั่งว่าหนักหนาสาหัสถึงระดับขั้นใด สีเฟิ่งเหนียนยังจำได้กระจ่างชัดแจ้งว่า เมื่อมอบแผนที่ทางภูมิศาสตร์วาดด้วยมือให้แล้ว หลี่อี้ซันที่ไม่เคยยอมรับว่าเป็นอาจารย์ของเขา และป่วยหนักอาจอยู่ได้อีกไม่กี่ปี กล่าวว่าไสหัวไปนำสุรามาสองกา วันนี้จะร่ำสุราเขาเส้นสายทิวทัศน์ภูผาธาราสามพันลี้ นี่คือบุรุษที่เคยดื่มกับเจ้าฉางหลิง โดยมีแผ่นดินที่หลงเหลือเป็นกับแกล้ม
岁月催人老。